เอ้า ค่อยโยกค่อยหมุนไป เอา เอา เอามึงเอา ว่าแล้ว มาตายตามนี่บอกปลาดิ โอ้ย มันว่าละ เฮ้ย
มีสองตัว
เอาเจ้าปูน บุ้ย บุ้ย บุ้ย
มีสองตัว
บุ้ย
กูจับถึกหัวสองตัว
เฮ้ย อยู่ใหญ่แท้ เฮ้ย เฮ้ย ปลา เฮ้ย ปลา เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อบัดนี้
ไปหื้อเบิ่งกันน่ะ
อยู่ดีๆ ก็ว่าแหกบอกกัน เฮ้ย ปลา
สองตัวในตัวน้อย
นั่น อันตัวมันหลุดใหญ่เสมอ
อันน่ะ บอกมึง อยู่ใหญ่มึงล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวก็
เบียร์เอ็ดฟังไหม
โอ้ย เห็น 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 เห็นแล้วตัว เฮ้ย
มา มา
เรียบร้อยนะฮะ เอา แล้วก็ต้องให้สองแต้ม
มา
โอ้ย โอ้ย เอววะ เอววะ โอ้ย ใหญ่นะ ใหญ่ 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 เอ้ย เอ้ย บักโลกตายทำนี่แล้วนี่ โอ้ย ปลากี่ตัว
เออ ตัวได้ไหม โอ้ย มองเงี้ย กู
ปลากี่ตัวเอ้ย
ยกไว้ ยกไว้
โอ้ย
หมานไผหมานมันนะพี่น้อง เอา เอ้ย เออ มันอยู่นี่นี่หว่า โอ้ย ตาบอดข้างหนึ่ง รู้ป่ะ เอาไปปันกันอยู่บ้านเด้อ
โอ้ย ปลาเนี่ยนี่เด้
ปลาแปดขีดนั่นเนาะ มันสิหมานบ่ยากเนาะ เพิ่นนั่นติเหรอ อ่ะ ยังอยู่ ยังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ ต้องมาเสียเกียรติเนี่ย มันได้ปลาแล้วนี่ โอ้ย นั่นแหละเนาะ คืออยู่นี่ ก็ดูบ่ เอากลางไปนี่แล้ว กลางไปนี่แหละ สิหากินง่ายกว่านี้บ่ โอ้ย หมานไผหมานมัน อย่าจ่ม เปลี่ยนบ่ได้ดอก
เปลี่ยนอิหยัง
มันแนวเปลี่ยนกัน
ไปกับมัน
เออ
เอ้ย
เอาพื้นไว้นี่แหละ พื้นไว้นี่แหละ โอ้ หญ้าอยู่นี่มันหนา มัน เดี๋ยวเอาตัวนี้
จับมือเดียวสองตัวเจ้าได้บ่
บ่ อย่าลาก อย่าลาก พอ พอ มันนอนอยู่นี่ตัวนี้
กูเอานำเด้อ
เออ เอาไปสิได้บ่
กูเอาเล่นแห กูเล่นแหนี่ละ
บุ้ย
ไอ้บอก
ปลา 2 โลนอนอยู่นี่แหละ กะใคร
ขยันเป็นงู
บ่ต้องย้านดอก มันสิได้บ่ยากเนาะ
จับถึกสองตัวนะ นอน
จับปลาสองมือไผพาว่า
จับปลามือเดียว สองตัว
บ่ ไม่ต้องละโมบคักแท้
จับมือเดียวแต่มันถืกสองตัว
นี่บ่
โอ้ย อยู่นี่ อยู่นี่
บ่น้อย ปล่อย ปล่อย
หกยังไป
เออ โอ้ย ปลาปลา เอ้ย ปลา